เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเนี่ย ปีละ 84,000 คนน่ะเฉลี่ยแล้ว 10 คนต่อ 1 ชั่วโมง ดังนั้น CFC มันมาเพื่อมะเร็งโดยเฉพาะ สมมติเรามี AHC 1 ล้าน เราซื้อ CFC 1 ล้าน นอนด้วยโรคมะเร็ง 1 คืน IPD นะคะ ก็จะได้จาก AHC เท่าไหร่คะ จะได้จาก AHC 10,000 ต่อคืน จะได้จาก CFC เท่าไหร่คะ 20,000 ต่อคืน IPD ถ้าต้องไปฉายแสง OPD ไม่ได้จาก AHC ได้จากอะไรคะ CFC 5,000 บาท ต่อครั้ง ฉายแสงเคมีแบบฉีด หรือไปตรวจก็จะได้จาก CFC ซื้อเพิ่มได้ค่ะ ซื้อเพิ่มได้ผ่าน iCare